ฮัลโหล สวัสดีค่ะ TATAH DISKUL Channel นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกัน ตามไปดูกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะทุกคน <laughs> บรรยากาศ เอ้ยถึงตรงนี้แล้วทุกคน สุดท้ายก็เดินมาถึงนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็น้ำส้ม น้ำเปล่า เกี๊ยวซ่าที่เรารัก เยอะมากเลย นี่มีรถคลาสสิกด้วยนะ มันเยิ้มเชียว อุ้ย อะไรขี้โม้ เดินไปแล้ว เดินลงแล้ว
มา มาใครยังไม่ได้เล่นมา เล่นยังยังไม่
จะไปไหนกันคะ
กลับบ้าน
ไปไหนกันคะ
กลับไปกินส้มตำ
โอ้กินส้มตำที่ไหนที่ไหนรู้เปล่าที่ไหน
ที่วัด
บรรทัดทอง
มันแก่
เออ ไปเจอกันค่ะไหนบอกเพื่อนๆก่อน
เจอกันนะ
ปลาท่องโกะนะจ๊ะ
แม่ชีวะ
เข้ามาแล้ว
ได้กินแล้ว